เมื่อเงินที่ต้องใช้มันหาไม่ทัน หมุนเงินต่อเดือนเหนื่อยมากๆจริงๆ แต่ก็ไม่อยากจะต้องไปหยิบยืมใคร เดี๋ยววันนี้เรามีวิธี ที่คนทำงานประจำหรือแม้แต่อาชีพอิสระก็ยังสามารถที่จะสมัครกู้ยืมได้ โดยที่ไม่ใช้คนค้ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน รับวงเงินสูงแต่ถามว่าเขาเป็นใคร เดี๋ยวจะบอกให้ฟังใจเย็นละกัน สวัสดีครับ Offline Channel นะครับช่องทางการแนะนำสินเชื่อ และก็แนะนำเรื่องราวของเงินนะครับที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับและในวันนี้นะครับก็จะพามารู้จักกับแหล่งเงินหมุนเวียนอีกที่หนึ่งที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับและใครก็ตามนะครับก็สามารถที่จะสมัครกู้ยืมกับที่นี่ได้ทุกคนไม่ต้องอ้อมค้อมกันเลยนะครับที่นี่นั้นก็คือสินเชื่อกรุงไทย Smart Money ของธนาคารกรุงไทยนะครับปล่อยกู้ให้เลยนะครับทั้งคนที่ทำงานประจำหรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มอาชีพอิสระผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆขอเพียงแค่มีรายได้นะครับอยู่ที่ 30,000 บาทขึ้นไปก็สมัครกันได้แล้วทุกคนครับโดยที่ไม่ต้องมีบัญชีเงินเดือนอยู่กับธนาคารกรุงไทยก็ได้รับวงเงินได้สูงสุดถึง5เท่าของรายได้ต่อคนนะครับหรือว่าไม่เกิน1ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ในช่วง6เดือนแรกด้วยสำหรับพนักงานประจำนั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 9.99% และสำหรับอาชีพอิสระดอกเบี้ยจะเริ่มที่ 13.99% ต่อปีนะครับและก็ยังผ่อนกันได้ยาวๆเลยถึง5ปีในส่วนของคุณสมบัตินะครับสำหรับพนักงานประจำควรจะต้องมีรายได้อยู่ที่ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับมีอายุงานอย่างน้อย1ปีหลังจากได้รับดอกเบี้ยพิเศษใน6เดือนแรกนะครับอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็นแบบปกติซึ่งก็จะอยู่ที่ 20% ต่อปี อาชีพอิสระบ้างครับ ควรจะต้องมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปเช่นกันแต่ว่าจะต้องมีการประกอบธุรกิจมาแล้วอย่างน้อย2ปีด้วยกันนะครับ อัตราดอกเบี้ยนั้นนะครับเมื่อหมดโปรสวยๆไปแล้วใน6เดือนแรกก็จะเป็นแบบปกติอยู่ที่ 24% ต่อปีซึ่งก็จะสูงกว่ากลุ่มอาชีพอิสระนิดหน่อยนะครับ วงเงินนั้นให้สูงสุดถึง 500,000 บาทที่นี่นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับขอเพียงแค่มีรายได้ที่ชัดเจนนะครับ 30,000 บาทขึ้นไปก็สมัครได้แล้วหากสนใจสมัครนะครับก็ลองเข้าไปสมัครกันได้โดยเอกสารทั่วไปที่เขาใช้นะครับก็จะมีบัตรประชาชนนะครับสลิปเงินเดือน statement 3เดือน อาชีพอิสระนะครับ ใช้บัตรประชาชน แล้วก็ statement 12 เดือนนะครับ รวมไปถึงทะเบียนการค้าด้วย การสมัครก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราเตรียมความพร้อม และก็เตรียมเอกสารให้พร้อมด้วยนะครับ เดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยใกล้บ้านของเราได้เลยทุกสาขาทั่วประเทศ ก็แค่เข้าไปยื่นเอกสารนะครับ แล้วก็รอการอนุมัติ หลังจากนั้นก็รอรับเงินโอนเข้าบัญชีของเราได้แบบทันทีนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการรับสินเชื่อที่นี่ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ